ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมในช่อง The RuPi.Z กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น I am part time worker นะครับ ทุกคนเป็นเกมที่ให้เราทำงานเป็น part time นะ ในร้านสะดวกซื้อนะทุกคนก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับทุกคน Work until the end of the day โอเค เราก็เกิดมาแล้วนะทุกคน ผมก็จะมารีวิวร้านผมนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคน นี่น่าจะเป็นห้องสำนักงานปะผมไม่รู้ว่าห้องอะไรนะทุกคน แล้วก็มีรูปไอ้เนี่ยเพนกวินด้วยนะทุกคนน่ารัก แล้วก็มีตู้ล็อกเกอร์ของพวกแบบพนักงานอะไรอย่างงี้มั้ง มีคอมด้วยตรงนี้ทุกคนดูดิมันคืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แล้วก็มีไมโครเวฟนะ เอาไว้อุ่นอาหารอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกบุหรี่ทุกคนเนี่ยเห็นปะแล้วก็มีเครื่องชงกาแฟนะ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่ทำอูด้งนะทุกคน แล้วก็มีถังขยะด้วย เออลูกค้ามาแล้ว รับได้ดีครับไข่ เฮ้ย ไอผู้หญิงนี่เอง ใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่นี่ เขาแค่จ่ายตังค์ แล้วใครวะ มาทำตัวทะเลนทะเลนอ๋อ นี่ไง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนวะ หลังร้านเหรอ อยู่ในร้านนี่ เฮ้ย หลับทำไมที่นี่ ไม่ใช่บ้าน แล้วทำอะไรร้านกู พังหมดแล้ว ตายซะ พวกเวรนี่ อยู่ในห้องน้ำเหรอ ไม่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 มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เฮ้ย ที่นี่ไม่ใช่บ้าน มานอนทำไม นอนทำไม ฮะ หยีขอกระโดด ไม่ได้ว่ะ นึกว่ากระโดดได้ อย่าแบบทำเหมือนกระทืบนะเนี่ย อืม อืม ขอนี่อีกทีนึงมาถามมานอนร้านสะดวกซื้อทำอย่างกับบ้านตัวเองแป๊บนึงนะครับลูกค้า วิ มาอีกแล้วว่ะ ใครวะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ยทำอะไรฮะมาใส่ตูดอะไรตรงนี้ เอาเอาเอาลูกค้า ขอโทษลูกค้า ผมขอโทษ ของมึงเลยทำลูกค้ากูตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะเขาอุตส่าห์อยู่ดีๆเนี่ย มึงทำอะไร มึงทำอะไร พอๆกับไอ้คนนี้เลย อุ้ย ขอโทษครับลูกค้า มันมีอีกคนนึงอะไหนวะ อ๋อเห็นแล้วแป๊บนึงนะครับ ลูกค้าเหยียบผมนะครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยมาขุดไอ้ตรงนี้ฮะหาเงินเหรอ เหี้ย อีกแล้วเหรอ ไฟวะ อ๋อมาเจอแล้ว เฮ้ย แอบกินขนมอะไรตรงนี้ ฮะอีกตัวหนึ่ง ไม่จ่ายตังค์แล้วมาแอบแดกขนมอีก แม่งไร้มารยาท เฮ้ยมึงมาพ่นสีอะไรร้านกูมาพ่นสีอะไรร้านกูฮะ I love you ทำไมฮะ ขอตีขอ ตีทีนึงก็ถามไม่รู้ภาษีภาษา อี มันมีเหรอวะ นี่ไงนี่ไง ไปทำอะไรอ่ะ หาเงินเหรอครับ เดี๋ยวผมช่วยนะครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับหาเงินเหรอเดี๋ยวช่วยครับ อะไรวะ เอออะไร ถ่ายอะไรที่นี่ห้ามถ่ายรูป มีอีกแล้วอ่ะ นี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับลูกค้า ที่บ้านมีที่นอนไหมครับโอ้ยฉันไม่อยากนอนที่บ้านก็เลยมานอนที่เนี่ยที่นี่มันจะที่นอนไหมฮะแก่ ตายซะ อ๋อ ลูกค้ารออะไรอ่ะ อ๋อของหล่น วันหลังก็วางให้มาดีๆนะลูกค้า มีอีกแล้วเหรอ กูเห็นแล้ว ที่นี่มันใช่ที่แดกไหม เฮ้ย เดี๋ยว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  อืมตายซะ เฮ้ยวิ่งอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไร มึงทำอะไรเฮ้ยมาวิ่งอะไรรอบร้านกูเออร้านกูไม่ใช่สนามเด็กเล่นไม่ใช่สวนสาธารณะ อี ไม่เอ้ย มีอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ทำมาเลยทำมาเลย ทำมาเลยทำมาเลย เย้ คุยโทรศัพท์ทำไม ที่นี่ไม่ใช่ที่คุยโทรศัพท์ เย่อย่าไปคุยไปคุยในห้าง ขอโทษครับลืมจ่ายตังค์เลยครับ โอ้โหเอาอีกแล้ว เดี๋ยวทำไมลูกค้าหน้าคุณคุณพี่ตรงมะเนี่ยพี่ตรง Tattoo Colour ปะครับ เออแล้วเออ พี่ตรงเอง อย่าลืมกลับมาหนุนนะครับพี่ตรง เดี๋ยวนะทำไมลูกค้าแม่งมีอีกแล้วเหรอ โอ้โห ไม่ใช่ที่ดูดบุหรี่ออกไปแล้วก็ไม่ใช่ที่ทำอาหารด้วย กลับไปทำที่บ้านดิ โอ้โหเพิ่มมาเป็นสี่แล้ว เดี๋ยว นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไง ทำอะไรเนี่ยฮะเล่นอะไร เล่นอะไรฮะเล่นอะไรแล้วมันใช่ที่นอนไหม อี นี่คนหนึ่ง แม่งจะมาขนของอะไรร้านกูฮะจะมาขนของอะไรร้านกูกูรู้ อะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย แจกอะไรแจกอะไรไม่แจกอะไร
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
มายืนแดกแดกอะไร เฮ้ย อะไรวะ
เออก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่เอาที่สบายใจ
เฮ้ย นี่มันที่ทำหมูด้งไม่ใช่ที่แช่น้ำร้อนกลับไปแช่ที่บ้านไป เอ๊ะทำไมลูกค้ากูแม่งหน้าคล้ายๆพี่ก้องห้วยไร่เลยวะ มึงใครอีกแล้วเนี่ยฮะ มาทำไมมาทำไมมาทำไม เออ เออ เงินฟรีรันนิ่งอะไรตรงนี้แก่ แก่แล้วเก่าเหรอฮะ ฮะแก่แล้ว แก่แล้วเก่าเหรอแก่แล้วเก่าเหรอ เดี๋ยวก็หลังก็หักหรอกแก่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ทำอะไรทำอะไร เดินผ่านร้านแล้วไม่ซื้อเหรอทำอะไร นี่คนทำอะไร
Double kill.
ทำอะไรหือ แล้วมันมีคนพ่นอะไรข้างหลังอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นสไปเดอร์แมนเหรอมันเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหรอ ฮะ นี่เลิกเป็นซาซูเปอร์ฮีโร่อ่ะมาพังร้านกูอีกโอ้โห ร้านสะดวกซื้อเปิดประทุนเฉย เมื่อกี้อะไรนะคะ เออไม่มีอะไรครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับลูกค้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตู้กูตู้กูขโมยทำไมตู้กูตายไส้ ขอโทษนะครับลูกค้า นี่พนักงาน เออว่าไงครับลูกค้า ร้านนี้นี่มีอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะ นั่นสิครับลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หุ่นยนต์มาอีกแล้วหุ่นยนต์มาทำไมมาทำไม เออไอ้นี่ไอ้นี่คนดีหรือเปล่าคนดีเปล่าวะ เฮ้ยผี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  จะมาหลอกเหรอไม่ได้การหลอก คนนี้อะไรคนดี คนนี้คนดีคนนี้คนดีมาเล่นอะไรให้ร้านเราก็ไม่รู้นะ น่าจะคนดีแหละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย วิ่งทำไมวิ่งทำไมวิ่งทำไม ไอคนเพ่นสีไปหรือยังวะ น่าจะไปแล้วมั้ง เฮ้ย เฮ้ย วางของไม่ดีเหรอเฮ้ย เฮ้ย วะ วางของไม่ดีหรอวางของไม่ดีหรอไร้มารยาท ไร้มารยาท ครับลูกค้า โอ้ขอบคุณที่ชอบร้านเราครับ ว่าแต่ลูกค้าน่าคุณนะครับเนี่ย เหมือนคนเมื่อกี้เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ คนนี้คนดีคนนี้คนดี เฮ้ยมึงอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไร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 ทำ อะไรแตก อะไร อะไรวะ เฮ้ยแก่ทำอะไรแก่ทำอะไร โอ้โหก็นึกว่าเป็นคนดี ชั่วจริงเลยแก่ ทำไม ทำไมคนนี้แม่งแต่งหน้าแบบ อื้อหือมันผีเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้โห เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้โห ไม่ทำอะไรก็โอ้โห มาผิงไฟหน้าร้าน กูเลยเหรอ โอ้โห ไอ้ ไอ้ชิกล้ามนี่มาทำไมเนี่ย ฮะ เฮ้อกล้ามปลอมมาดิ เฮียเล่นกล้ามปลอมไง ตายซะ โอ้โห โอ้โห แดกแล้ว ไม่จ่ายตังค์ นอนน่ารัก อยากตีนอนน่ะ ตีนอนไม่ได้อ่ะ ว่าแต่นอนเหมือนในรูปนี้เลย นอนนะ นอนนะครับ เฮ้ย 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 จะทำอะไร เห็นนะว่าจะขึ้นไปแช่น้ำร้อนน่ะ เฮ้ย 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 ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย แดกยาสระผมเหรอ เดี๋ยวก็ตายหรอก แม่ง ไม่แดก แดกยาสระผม ทำไร ทำอะไร ฮะ หาไม่เจอ ทำอะไร หึ วางขนมเกินกาเหรอ เฮ้อ เฮ้อ ไปซื้อของแล้วไม่ซื้อเหรอ เฮ้อ เฮ้ย อะไรเฮ้ย อะไรแก่ ร้านกูไอ้แก่ โอ้โห ทำพังอีก ไอ้แก่เอ้ย แม่ง เฮ้ย หรืออะไร หรืออะไร แอบกินผลไม้เหรอ เฮ้อ มันใช่ที่กินไหม มันใช่ที่กินไหม แล้วทำอะไร ดูดบุหรี่ทำไม ดูดบุหรี่ทำไม ฮะ ฮะ ทำอะไรเนี่ย ฮะ อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ ฮะ แล้ว ไม่จ่ายตังค์แล้วมากินฮะ ไร้มารยาท เดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นยนต์มาทำไม อืม นายทำงานได้ดีมากเลยนะ ฉันเห็นว่านายทำงานได้ดีมาก อืม ถือว่าดีนะ ไม่ได้แย่นะ มาทำงานวันแรกดีมากเลยล่ะ ฉันภูมิใจในตัวนายจริงเลยนะ ที่ฉันสั่งสอนมาได้ดีขนาดเนี้ยนะ นายเป็นพาร์ทไทม์ที่ดีมาก ดีตรงไหน เออ มึงอะสั่งสอนไม่ดีอะ ร้านเจ๊งแล้วอะ โอเค จบงานแล้วสินะ ฉันคงจะต้องกลับบ้านกลับเมืองใหญ่แล้วสิ เออเมืองนี้มันแย่จริงเลยมีแต่คนแปลกหน้าทำตัว อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวก็เจอสไปเดอร์แมนเดี๋ยวก็เจออะไรอีก เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็เกมก็จบไปแล้วนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The ปี ซี เอช กันด้วยนะครับทุกคน ก็ไปละบ๊ายบาย